มาดู case study เพราะเรื่องเขาก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมาก เพราะว่าพอเกิด มีชีวิตอยู่ ระหว่างมีชีวิตก็ ดื่มสุราดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัด แต่เคยบวชเป็นสมณเณร เป็นคนเฉลียวฉลาด ว่ากันเร็วๆเลย เล่นดนตรีได้เกือบทุกชนิดแต่เวลาดื่มสุราแล้วเนี่ยจะเปลี่ยน ไปเป็นคนละคน ปกติรักครอบครัวแต่พอดื่มสุราแล้วเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทำตัวเป็นคนพาล ผู้ที่ส่งเรื่องมาบอกเคยชวนมาวัดแต่ปฏิเสธ บอกว่าเขามีพรหมที่เขานับถือและคอยดูแลเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้โจมตีวัดหรือตำหนิการมาวัด ของข้าพเจ้าและมารดาคือผู้ที่ส่งเรื่องมา
ครับ
สุขภาพก็แข็งแรงมาตลอด จนกระทั่งประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการถ่าย และอาเจียนเป็นโลหิตสีดำ เมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีอาการช็อกหมดสติ แล้วก็มีอาการชัก เมื่อนำส่งโรงพยาบาลก็ความดันโลหิตต่ำลงไปเรื่อยๆในที่สุดก็เสียชีวิต เมื่อวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน โดยไม่รู้สึกตัวอีกเลยตั้งแต่หมดสติไปเมื่อเย็นของวันเสาร์ ข้าพเจ้าคือผู้ส่งเรื่องมาเนี่ยได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวและลานธรรมอุทิศส่วนกุศลให้ หลังจากตายไปแล้วได้7 วัน ได้ชักชวนให้ภรรยาและบุตรมาร่วมทำด้วย วันที่ 19 พฤศจิกายน หลังจากพิธีลอยอังคารแล้วภรรยา ก็ได้รับบุญทุกบุญทั้งที่สร้างพระธรรมกายประจำตัว ลานธรรมบุญสังฆทาน 3,000 วัด และได้อนุโมทนาบุญกับทุกบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำไปแล้ว มีความสงสัยว่า จากไปแล้วไปไหนหมองหรือใสคะ การที่เขาไม่รู้ตัวตั้งแต่เย็นวันเสาร์และเสียชีวิตเมื่อเย็นวันเสาร์ และเสียชีวิตเมื่อ เย็นวันจันทร์เช่นนี้เป็นงานจากไปแบบหมองหรือใสคะ ตอนนี้เขามีความสุขอยู่หรือไม่ และครอบครัวของเขาควรจะสร้างบุญอะไรจึงจะทำให้เขามีความสุข ก็เอาย่อๆสั้นๆกันแล้วกัน ก็ อะไรล่ะ ใจก็กึ่งหมองกึ่งใสเนี่ย เพราะว่าดื่มสุราเนี่ยเป็นอาจิน แต่ก็ได้บุญบวชสมณเณรและบุญพี่สาว คือผู้ที่ส่งเรื่องมาเนี่ย ทำบุญอุทิศส่งไปให้ บุญบวชสมณเณร และบุญที่พี่สาว ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
ครับ
ทำให้คุ้มนรก
อ๋อ
ไม่ไป มหานรก แต่ไปยมโลก ไอ้ก่อนตายนั่นน่ะ เขาสลบไปลึก
ครับ
ๆลึกๆเลย พอตื่นอีกทีก็ รู้สึกตัวก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วก็วนเวียนอยู่7 วันเจ้าหน้าที่เขาก็พาไปยมโลก
ครับ
ไปแล้วก็พอดีพี่สาว แล้วก็ ผู้มีชีวิตอยู่ ภรรยาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ กับบุญบวชสมณเณร เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินให้กลับมายังโลกมนุษย์
โอ้
เพื่อให้มาเกิดใหม่เป็นมนุษย์แก้ตัวใหม่ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าท้องมนุษย์
อ๋อ
กำลังแสวงหาที่เกิดตามกำลังวิบาก กรรมของตัวที่ทำเอาไว้ แต่ว่าเข้าท้องมนุษย์เมื่อไหร่ กรรมสุราและเจ้าโทสะนี่แหละ จะทำให้ เกิดใหม่นี่ จะมีอาการเหมือนคน เสียสติคนบ้าน่ะ
ครับ
เพราะว่าโทสะนำ
ครับ
แต่ถ้าหากโมหะนำก็จะเป็นคนปัญญาอ่อน
ครับ
แต่นี่จะเป็นเจ้าโทสะ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ดื่มก็จะดีถ้าดื่มก็จะมีโทสะ
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเกิด
ครับ
ยังเป็นกาย สัมภเวสีอยู่ ขอจังหวะเวลา ที่จะเกิดแต่ว่าอยู่บนพื้นมนุษย์แล้วจะต้องส่งบุญให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจึงจะทำให้กรรมนี้เนี่ยเจือจางลง
ครับ
กรรมนี้เจือจางลง แล้วก็ระหว่าง ที่มีชีวิตอยู่ก็ชอบ ไปสถานที่ ที่เขาทำนายทายทัก โดยวิธีการที่สิงสิงทรงทรงอะไรต่างๆเหล่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นจึง มีความ รู้ จากคำแนะนำของสำนักเหล่านั้น ว่ามีพรหมคอยดูแลรักษา ความรู้สึกที่จะมาวัดหรืออะไรต่างๆก็เฉยๆไป
ครับ
เพราะฉะนั้นบุญก็เลยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
ดังนั้นตอนนี้จะทำบุญอะไรก็อุทิศส่วนกุศลไปให้นะจ๊ะ